ครับมื้อนี้มาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างครับมาเห็นรถอีซูซุดัมครับโอ้ผมสิเคยเห็นนี่แหละครับอีซูซุดัมซิ่งนะครับเจ้าของเพิ่นว่าแต่งหมดมาเฮ็ดประมาณ 70,000 นะครับ นี่ เป็นแบบนี้ครับเพิ่นก็สิเอาไว้พวกขนอิฐขนทรายแบบบ่หลายปานใดนะครับกับประมาณนี้นี่ครับ ตามที่เห็นเราลงแล้วลงแล้วนี่ เอาลงมา เอาไว้บรรทุกพวกอย่างเช่นขนเข่าขนอิฐขนหินขนทรายก็ได้ครับนี่ตามที่เห็น ขนไปแบบง่ายๆอย่างเช่นทรายจักตันหนึ่งสองตันนะครับเนาะ โอเคเลย
ครับมันก็สิได้อยู่ประมาณ3 ตันครับได้อยู่ได้3 ตันครับ
3 ตันได้เนาะ อันนี้คือเฮา
เข้ามานี่ถ้าเผาเสริมเผาร้อยมันจะได้5 ตันครับ
อ๋อเขาเสริมเพลาลอยมันเปลี่ยนน้ำหนักเพิ่ม
ครับ
นะครับอันนี้คือเอารถอีซูซุตอนเดียวนี่ไปเฮ็ดให้เขาเอาไปเข้าร้านให้เขาเฮ็ดให้
ครับผม
70,000นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลาลอยนี่เพิ่มเป็น 30,000 เป็น
เผาร้อยนี่ครับก็แล้วแต่ว่าไปต่อราคากันได้ว่านี่ ราคาเดี๋ยวผมเชิญเขามาเขาเอา 30,000
อ๋อครับผม ประมาณว่ากระบะนี่เฮาขายต่อให้เขา
ครับผม
อ๋อนี่ครับ
กระบะมันก็เที่ยวกระบะตัวนี้รถมันจะเก่าเนี่ยขายกระบะนี่8,000
ครับนี่รถจำเป็นต้องเป็นแห้งขนาดใดครับหรือว่ารุ่นใดก็ได้หรือจั่งใด
ก็รุ่นใดก็ได้ครับแล้วแต่ ว่า แล้วแต่เฮาถ้าเฮามีรุ่นใดก็ อันนี้ได้เลยครับ ก็แล้วแต่ว่ามีรุ่นใดก็เฮ็ดได้
ไปเฮ็ดอยู่จังหวัดใดครับนี่
เฮ็ดอยู่ยโสครับมันมาต่อมาจากยโส
ยโส นี่ครับเอาขึ้นเอาลงได้ หุ่น สบายเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แบบนี้ก็ง่ายครับบ่ได้เมื่อยกลวยเมื่อยเท
<laughs> บ่ต้องเมื่อยพนักงานเนาะ
ครับ
พนักงานนี่สบายเลยเนี่ยขึ้นลงได้
สำหรับงาน นี่ก็สำหรับงานที่มันน้อยๆครับคิวหนึ่งสองคิวนี่ก็
อ๋อแสดงว่าคันผมสั่งใส่คิว2คิวบ่มีปัญหาเลย
จะใส่รถหน่อยครับ ครับก็สิเอาใส่รถหน่อยไปให้ครับ
อ๋อว่าจั่งซั้นสั่งเลยซั่นน่ะเอาหินจัก2คิวแล้วซั่นนั้นเห็นรถน้อยน่ะที่แรกว่าสิสั่งก็เกรงใจเพิ่นพอเห็นรถน้อยเดี๋ยวสิให้ไปเทหน้าบ้านแล้วสิไปเบิ่งกันครับผมโอเคเดี๋ยวสั่งหินเพิ่นก่อนครับผมโอเคครับนี่บ่ธรรมดามาตรฐานมาตรฐาน
ครับมันก็